ต้องชิมให้เต็มเต็ม อ้ายอ้ายเผ็ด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 พอ เนาะ โอ้ยเผ็ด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  เผ็ดนายน้ำน้ำ น้ำอะไรวะไม่ได้เรื่องเลย
เฮ้ย น้ำออกใหม่แล้วเนี่ย น่ากินน่ะพี่เอ๊ ดาวว่าเราซื้อไปขวดนึงดีกว่า
เฮ้ย พี่ว่าเดี๋ยวก่อนดีกว่า ดูนี่
อีทำไมน้ำร้านนี้มันสกปรกแบบนี้อ่ะอี ฉันไม่ซื้อแล้ว เอาคืนไปเลย
ร้านเนี้ย ไม่ได้สกปรกหรอกนะ แกมาดูนี่
เฮ้ย ทำไม ป้าคนนี้ทำแบบเนี้ย อี